สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนัทที่นี่ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์คูขวาหนองจอกค่ะ หากใครมาไม่ถูกนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยค่ะ วันนี้นัทนะคะจะพาไปรู้จักกับคันนี้เลย Toyota Fortuner นะคะพี่ สองจุดสี่ V Sigma โฟร์ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะพี่ คันนี้นะคะจะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อแล้วนะคะพี่ กระจังหน้าของเขานะคะจะเป็นโฉม Minor Change แล้วนะคะ ตอนนี้นี่กระจังหน้าสีโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดกับสีดำเนาะนี่ดูสวยสุดๆไปเลยค่ะรถนะคะคันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะพี่นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าระบบโปรเจคเตอร์นะคะพี่นี่ จะเป็นไฟแบบ Bi-Beam LED นะคะพี่นี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมเบ้าของเขานะคะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของล้อนะคะล้อ อันนี้นะคะจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะพี่เป็นขอบ เทานะคะร่องดำนี่สวยๆแบบนี้พร้อมกับยางปีใหม่เลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำเนาะกับไฟเลี้ยวนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยก็ ในส่วนของคิ้วกันสาดนะคะ พี่จะเป็นสีดำนะคะ สีเดียวกับหลังคาเลยนะคะ หลังคานะคะจะมีแหลกเสริมมาให้แล้วนะคะ เหมาะกับคนที่สายเดินทางอย่างแน่นอน เดี๋ยวจะพาไปดูภายในตัวรถกันนะคะ นี่ รถนะคะจะเป็นระบบกระจกไฟฟ้ารอบคันค่ะพี่ นี่มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะพี่ ไมล์น้อยนะคะ พี่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะพี่ เห็นหน้าจอนะคะ จะเป็นหน้าจอระบบทัชสกรีนค่ะพี่ นี่ระบบแอร์แบบออโต้นะคะ มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อสองล้อมาให้นะคะ พี่เหมาะสำหรับสายเดินทางอย่างแน่นอน ขึ้นเขาลงห้วยไปไหนไปกันนะคะ ภายในนะคะจะเป็นสีน้ำตาลดำค่ะพี่สวยๆเรียบหรูแบบนี้เลย นี่สวยๆนะคะ เป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบไปกันน้อยก็สามารถพับเบาะเก็บแล้วด้านหลังใช้ขนของได้นะคะพี่ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของ อ่าด้านหลังเลยดีกว่า ไปในส่วนของด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะคันนี้นะคะจะเป็นประตูนะคะพี่เป็นประตูไฟฟ้าแล้วเนาะ อืม เป็นประตูไฟฟ้านะคะ เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าไม่เคยมีปัญหากันไหมคะ แบบผู้หญิงที่ยก ฝาหลังไม่ไม่เปิดไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ พี่แบบจะเก็บของอะไรทีนึงก็ลำบาก หรือว่าเราอาจจะเป็นผู้หญิงตัวสั้นไปนิดนึง เราจะไม่เรียกว่าตัวเตี้ย เราอาจจะแบบ mini short นะคะพี่ก็สามารถแบบนี่แค่นี้แล้วเราก็เดินไปขึ้นรถได้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังรอราคานะคะ ปีใหม่นี้ได้รถเที่ยวในราคาคุ้มๆอย่างแน่นอนค่ะพี่ รถของเรานะคะมีบริการเซ็นสัญญาไฟแนนซ์ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดกันไปเลย พร้อมส่งรถถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ หากใครสนใจนะคะ แค่ติดต่อมาหานัดกิ้งเดียวเดี๋ยวเราได้คุยกันเลย คันนี้นะคะจะราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หรือผ่อนเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ